สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกทางเข้าลับนะครับ ที่มันจะมีอยู่ตรงแคลิตนะครับเพื่อนๆ จากแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมปักหมุดเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมเอาหมุดออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีถ้ำอยู่นะครับ แต่ถ้ำนี้เราต้องเอาอาอาวุธของเรานะครับ ฟาดเข้าไปนะครับ มันถึงจะเปิดทางออกให้เรานะครับ ตอนแรกผมมาผมก็ไม่เจอนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ลองเอาอาอาวุธฟาดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เจอทางเข้าพอดีเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้มันจะเจอนักบวชตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามก่อน มันเป็นตัวป่วนนะครับ ให้ระวังให้ดี แล้วก็แถวนี้มันจะมีพวกเหมือนศพอะครับ ศพโครงกระดูกอะครับ ที่ว่า อ่า ผุดขึ้นมาจากดิน แล้วก็เวลาเราฟันไปทีหนึ่งมันล้มนะครับ มันยังไม่ตายนะครับ ต้องไปฟาดมันซ้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีเกี่ยวกับไอ้พวกพฤกษาทองอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ให้ระวังนะครับ เพราะว่าคือถ้ามันล้มปุ๊บเราต้องไปซ้ำมันนะครับ ไม่งั้นมันก็จะฟื้นฟื้นฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เนี่ยครับ จุดที่ผมบอกคือจุดนี้นะครับ มันจะมีเหมือนเป็นก้อนหินนะครับ ดูไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นทางเข้า เราต้องฟาดเข้าไปตูมทีนึงนะครับ แล้วมันจะเปิดทางออกตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมชอบพกหินเปล่งแสงมานะครับ นะครับ มันจะทำให้สว่างมาก เป็นถ้ำเร้นลับเซเลียนะครับ เพื่อนๆ เร้นลับเซเลีย อ๋อ มีจุดขอพรตรงนี้นะครับ โอเค ขอแตะพรก่อนนะครับ ก็ยังมืดอยู่ดี อ๋อ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หินเปล่งแสง สว่างสุดยอดเลยนะครับ ยังกับหลอดนีออน อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเอาธุลีหยาดล่างลอกแบบเตรียมไว้ก่อนนะครับ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ อือหือ มันมีพวกนี้อยู่นะครับ อ๋อมีพวกนี้เฝ้าอยู่ด้วย อื้อหือทางเข้านี้ซับซ้อนจริงๆ เจ้าพวกนี้ที่ว่านักขุดแร่นี้ อึดนะครับ เพื่อนๆให้ระวังด้วย นี่เหมือนได้ยินเสียงขุดแร่ ใช่จริงๆด้วย มันปิดทางเอาไว้นะครับ พวกนี้เป็นนักขุดแร่นะครับ อึดนะครับ เพื่อนๆให้ระวัง เริ่มมืดแล้ว อื้อหือทางนี้ ลึกลับจริงๆ ว่าแล้ว ต้องทุบอย่างนี้นะครับ ทางถึงจะเปิดออกนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะ โอเค เนี่ยครับ มัน มันอึดนะครับ ให้ระวัง แล้วแถมยังมีเวทมนต์อีก เอ้า มีตัวนี้ด้วย อื้อหือ ทางนี้ซับซ้อนมาก เหมือนนั่งพักนะครับ แต่อย่าประมาทนะเพื่อนๆบอกไว้ อึดนะครับ พวกนี้น่ากลัว เจอบอสแล้วนะครับเพื่อนๆ เจอบอสอยู่ในถ้ำนี้ เจอบอสแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อืม เจ้านี่นี้ ร้อย โอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวนิด หยาดล่างลอกแบบนะครับ อื้อหือ มีตะไคร้ มีพิษแบบเสื่อมสลายด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เจ้าสามตัวนี้มีพิษแบบเสื่อมสลายด้วยนะครับ ให้ระวังนะครับ ตายไปสอง ลุม ลุม ลุมมันเลย มันเป็นมนุษย์ผลึกแก้วเสื่อมสลายนะครับ ว่าทำไมถึงมีพลังเสื่อมสลาย เป็นคาถากงจักรและหอกนะครับ อืม ได้ผลึกแก้วพุ่งทะลวงนะครับ เป็นคาถา โอ้โห สุดๆเลย ดีนะครับที่ผมเตรียมไอ้ยาตะไคร้คลายเสื่อมสลายไว้นะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมมาด้วยนะครับ ไอ้เจ้านี่มันมีอาวุธที่โจมตีเราแล้วทำให้เราติดเสื่อมสลายพิษเสื่อมสลายนะครับ โอ้โห สุดๆเลย ดีนะครับที่ร่างลอกแปดผมนี้ช่วยได้เยอะเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนกัน เนี่ยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับบอสที่ชื่อว่ามนุษย์ผลึกแก้วเสื่อมสลายนะครับ มีสามตัวคือคทากงจักรแล้วก็หอกนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นบอสตัวไหนอีกนะครับ มันอยู่ตรงในแผนที่นี้นะครับ ตรงแถวแคลิตนะครับ ชื่อว่าถ้ำเล้นลับเซเลียนะครับ ถ้ำเล้นลับเซเลียครับ โอเค ตรงนี้มันจะเป็นถ้ำนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าต้องทำยังไงนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ